โรงเรียนเทศบาลชนะชัยศรี สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูพินิจภาสันนะคะ คุณครูประจำชั้นอนุบาล1/3ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้อยู่กับหน่วยผักและผลไม้ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในคลิปกันเลยนะคะว่าหน่วยผักและผลไม้เด็กๆมีเรื่องอะไรจะต้องเรียนรู้บ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณนิดก็มีคลิปวิดีโอเรื่องของผักและผลไม้มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เด็กๆไปเรียนรู้เลยนะคะ ว่ามีสิ่งที่เด็กต้องเรียนรู้มีอะไรบ้างค่ะ
พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
แม่ค้า วันนี้มีผลไม้อะไรมาขายบ้าง
เรามีแอปเปิลนะ
ขอเลือกแอปเปิลหน่อย
เรามีแตงโมนะ
ขอเลือกแตงโมหน่อย
เรามีองุ่นนะ
ขอเลือกองุ่นหน่อย
เรามีลำไยนะ
ขอเลือกลำไยหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางลำไยที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยมาหยิบลำไยไปหน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอสนใจเราหน่อย เลือกลำไยเราหน่อย เอ๊ะเด็กๆ อยากรู้ไหมคะ ว่าสีและลักษณะของผักและผลไม้เนี่ย มีสีและลักษณะของผักผลไม้เป็นยังไงบ้าง เรามาเริ่มดูที่สีแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
มะเขือเทศมะเขือเทศ แอปเปิลแอปเปิลสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แตงโมแตงโมโอ้ผักผลไม้ที่มีสีแดง ฉันชอบฉันชอบฉันชอบพืชผักฉันชอบฉันชอบชอบผลไม้แครอทแครอทส้มส้มฟักทองฟักทองมะละกอมะละกอโอ้ผักผลไม้ที่มีสีส้ม ฉันชอบฉันชอบฉันชอบพืชผัก ฉันชอบฉันชอบชอบผลไม้
ข้าวโพด ข้าวโพด มะม่วง มะม่วง กล้วย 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 สับปะรด สับปะรด ออผักผลไม้ที่มีสีเหลือง
ฉันชอบฉันชอบฉันชอบพืชผัก ฉันชอบฉันชอบชอบผลไม้
กีวี กีวี อะโวคาโด อะโวคาโด ผักโขม ผักโขม บรอกโคลี บรอกโคลี โอผักผลไม้ที่มีสีเขียว
ฉันชอบฉันชอบฉันชอบพืชผัก ฉันชอบฉันชอบชอบผลไม้
องุ่น องุ่น กะหล่ำม่วง กะหล่ำม่วง บีท บีท บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ออผักผลไม้ที่มีสีม่วง ผักและผลไม้
ฉันชอบฉันชอบฉันชอบพืชผัก ฉันชอบฉันชอบชอบผลไม้
เด็กๆจ๋า เรามาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของผักกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ลักษณะของผักนะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เรามาดูที่ลักษณะแรกกันดีกว่าค่ะ ผลยาวเรียว ได้แก่ พริก แครอท มะเขือยาว แล้วก็แตงกวาค่ะ ต่อมานะคะ ลักษณะของผักเป็นผักที่มีใบ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง ก็มีดังนี้ค่ะ มีผักชี ผักกาด กะหล่ำปี แล้วก็กวางตุ้งค่ะ นอกจากลักษณะของผักจะแตกต่างกันแล้วนะคะ นอกจากจะมีใบ มีผลยาวเรียว ผลของผักยังมีผลกลมอีกค่ะ เอ๊ะ เรามาดูกันสิคะว่าผลกลมเนี่ยมีผักอะไรบ้าง มีมะเขือเทศ หัวหอม แล้วก็มะนาวค่ะ เมื่อเด็กๆรู้ลักษณะของผักแล้ว คราวนี้เรามาดูลักษณะของผลไม้กันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ลักษณะของผลไม้นะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปเช่นเคยค่ะ เรามาดูที่ผลไม้ผิวเรียบกันดีกว่าค่ะ ได้แก่อะไรกันบ้างนะ มีแตงโม แอปเปิ้ล กล้วย แล้วก็มังคุดค่ะ ต่อมาเป็นผลไม้มีหนามกันบ้างค่ะ มีทุเรียนแล้วก็สละค่ะ ต่อมานะคะ เป็นผลไม้ที่มีลักษณะเป็นผลกลมค่ะ ได้แก่ส้ม มังคุด องุ่น เชอรี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นผลไม้ที่มีลักษณะมีขนค่ะ ได้แก่ เงาะ แล้วก็กีวีค่ะ ผักและผลไม้มีประโยชน์มากมาย ก่อนที่เราจะไปรับประทานนะคะ เด็กๆ เรามาเรียนรู้วิธีการรับประทานผักและผลไม้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ วิธีการล้างทำความสะอาดผักและผลไม้นะคะ มี 5 วิธีดังนี้ค่ะ วิธีที่ 1 ล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะ วิธีที่ 2 ล้างด้วยเบกกิ้งโซดา วิธีที่ 3 ล้างด้วยน้ำส้มสายชู วิธีที่ 4 ล้างด้วยด่างทับทิม วิธีที่ 5 ล้างด้วยผงถ่านค่ะ แต่เอ๊ะ เด็กๆ คะ ถ้าวิธีไหนนะคะ ที่ไม่ถนัดจนเกินไปนะคะ ให้ผู้ปกครองมาช่วยล้างผักและผลไม้ได้ค่ะ เมื่อเด็กๆ เรียนรู้วิธีการล้างทำความสะอาดผักและผลไม้แล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีปอกเปลือกก่อนรับประทานผักและผลไม้กันดีกว่าค่ะ ผักและผลไม้บางชนิดนะคะ สามารถรับประทานได้ทั้งเปลือก แต่ถ้าชนิดไหนที่ไม่สามารถรับประทานเปลือกได้ ให้เด็กๆ บอกผู้ปกครองมาช่วยปอกเพื่อเกิดความปลอดภัยนะคะ เด็กๆ จ๋า การเรียนรู้นี้ยังไม่จบนะคะ คุณครูยังมีการ์ตูนเกี่ยวกับประโยชน์ของผักและผลไม้มาให้เด็กๆ ดูด้วยค่ะ ไปรับชมกันเลย
สวัสดี ฉันแอนนี่ และฉันอยู่ในสวนผลไม้มหัศจรรย์ มาเร็ว เข้ามาดูกัน ถ้าเราไม่อยากไปหาหมอบ่อยๆ พวกเราต้องกินแอปเปิลทุกวัน ถ้าเราไม่อยากไปหาหมอบ่อยๆ กินเจ้าแอปเปิล แอปเปิล ว้าว อะไรต่อดี ฉันคือส้ม มีส้มมากมายพวกเราไปเก็บกันไหม เก็บกันให้พอให้ทุกคนได้กลับไป ดื่มน้ำส้มกันเปรี้ยวหวานสดชื่นใจจัง มีส้มอยู่มากมาย ให้เราเลือกกิน ส้ม เยี่ยมไปเลย ต่อไปคือกล้วย กล้วย กล้วย เจ้ากล้วย มันช่างแสนอร่อย สีเหลืองช่างสดใส ผลไม้ดูน่ารักดี กินแล้วสมองดี และยังแข็งแรง ถ้าเธอชอบเจ้ากล้วยมาร้องเพลงนี้ด้วยกัน ว้าว อร่อยมากๆเลย อะไรต่อไปดี สตรอเบอรี่ ได้ ไปหากันเถอะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อยู่ที่ใด อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง เธอเป็นยังไง ว้าว สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ มันดูสดใหม่น่ากิน ทำไอศครีมและแยมก็ดีและฉันชอบมิลค์เชค สตรอเบอรี่เป็นของโปรดของฉันเลย เย้ ว้าว องุ่นเยอะแยะเลย องุ่นองุ่นองุ่นมากมาย น้ำองุ่นชื่นใจ กินทุกวันให้เป็นประจำใส่น้ำแข็งเย็นชื่นใจ อร่อย องุ่น ใช่เลย มาดูผลไม้ทั้งหมดที่ฉันเก็บมาในตะกร้ากันเถอะ แอปเปิล ส้ม กล้วย สตรอเบอรี่ องุ่น อร่อย ฉันหวังว่าเธอจะชอบผลไม้นะ บ๊ายบาย เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมาย หั่นให้ดี เตรียมถ้วยจานวางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยดีจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบบรอกโคลีเราชอบบรอกโคลีทำเป็นซุป มันดีต่อเธอ กินแล้วเธอร่างกายแข็งแรง มีพลังเล่นกันทั้งวัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบแครอทเราชอบแครอทมันดีต่อดวงตา ทำให้ฉลาดกว่าใคร หั่นให้ดีและเอาไปอบ จะได้กินเค้กแสนอร่อย มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบกินผัก ผักคงแสนอร่อยเธอมีแรง ไม่มีโรคภัย ผัดให้ดีช่างหวานอร่อย แล้วพวกเรามากินด้วยกัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย พวกเราชอบกินถั่ว พวกเราชอบกินถั่วกับ อาหารอร่อยจังเลย ต้มให้ดีในน้ำเดือดใส่แค่เกลือและพริกไทย มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบอะโวคาโดเราชอบอะโวคาโดทำให้เรามีแรง และก็ยัง happy บดให้ดีในสลัด ใส่มะเขือเทศช่างเข้ากัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมาย หั่นให้ดีเตรียมถ้วยจานวางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย
ก่อนจบการเรียนรู้หน่วยผักและผลไม้ คุณครูก็มีคำถามให้เด็กๆช่วยกันหาคำตอบ โดยมีคำถามดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ 1 ให้เด็กๆบอกชื่อผักผลไม้ที่เด็กๆชอบทานมา1ชนิดค่ะ ข้อ 2 ให้เด็กๆเล่าถึงประโยชน์ของผักและผลไม้ที่เด็กๆชอบทานค่ะ ข้อ 3 เมื่อเด็กๆจะรับประทานผักและผลไม้ เด็กๆควรทำอย่างไรคะ เมื่อเด็กๆหาคำตอบได้แล้ว รบกวนผู้ปกครองช่วยอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พ่อค้า
ค่ะหลังจากที่ได้ชมคลิปนะคะวิดีโอเกี่ยวกับผักและผลไม้ไปแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของผักและผลไม้กันนะคะสำหรับเด็กคนไหนที่ยังไม่กล้ากินผักและผลไม้นะคะ หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ เด็กๆต้องหันมารับประทานผักและผลไม้กันให้มากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณนิดคงจะจบแค่นี้ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ